โรงพยาบาลพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา มีการดูแลเด็กที่ติดเชื้อ HIV ที่เข้าสู่วัยรุ่น หรือ Teenage HIV Care ที่เกิดจากการถ่ายทอดเชื้อจากมารดาสู่ทารก นอกจากดูแลเรื่องของโรคทางกายแล้ว ยังมีการดูแลในด้านจิตใจ สังคม สิ่งแวดล้อม และเข้าใจในการพัฒนาการเด็กช่วงวัยรุ่น ส่งผลให้การรักษาดีขึ้น
การดูแลเด็กหนึ่งคนเนี่ยเราจะทำเป็น case management เลยนะคะ ก็จะดูแลตั้งแต่ในโรงพยาบาล ไปถึงการเยี่ยมบ้าน การส่งต่อไปยังชุมชน แล้วก็การดูแลในชุมชนทุกอย่างรวมถึงการแก้ปัญหา
โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา โรคติดต่อทางเพศ การคุมกำเนิด และการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ โทรศัพท์ติดตามเด็กที่ไม่มารับการตรวจตามนัด จัดช่องทางให้เด็กติดต่อกับทีมการดูแลรักษาเมื่อมีปัญหา จัดเด็กที่มีวินัยในการกินยาดี สม่ำเสมอให้เป็นแกนนำ
ในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็หวังว่าคนไข้ของเราเนี่ยจะมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เราอยากจะให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมได้อย่างปกติสุข ที่สำคัญก็คือก็มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็ต่อสังคม
การดูแลเด็กติดเชื้อ HIV ที่เข้าสู่วัยรุ่น ทำให้เรียนรู้ว่านอกจากจะให้การดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การสร้างความไว้ใจและเป็นกันเองแก่เด็กเหมือนเป็นลูกหลาน
ในวันเนี้ยที่ผมมาพูดคำนี้ก็คือ ผมพูดออกจากใจ ว่า ผมรักหมอมากที่สุดเลยครับ แล้วก็ผมก็ได้มีชีวิตใหม่
ถ้าอย่างว่าไม่มียาให้พวกหนูกินพวกหนูคงไม่อยู่ตรงนี้เป็นแบบปกติแบบนี้ค่ะ
การเข้าใจในการพัฒนาการของเด็กในช่วงวัยรุ่น รวมถึงการมีทีมงานที่เข้มแข็ง จนรู้สึกผูกพันและไว้วางใจ ทำให้โรงพยาบาลพะเยาได้พัฒนางานการดูแลเด็กติดเชื้อ HIV บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
งานโรงพยาบาลเนี่ยเป็นงานที่ไม่ง่ายครับ แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุด ครับเราต้องการ ทิศทางที่ชัดเจนครับในปัจจุบันถ้าถามว่าวงการสาธารณสุขไทยเนี่ยสรพเป็น หนึ่งในหลัก ใหญ่เลยนะครับที่ชี้ทิศทางให้เราชาวสาธารณสุขได้พัฒนางานเพื่อดูแลประชาชนชาวไทย